อักเสบ ไปหาหมอไปเรื่อยๆหาหมอไปคลินิกหมอก็ว่าพังผืดหุ้มปลายประสาทว่า คันบ่เซาสิได้ผ่าว่าซั่น โอ้ยผ่าละจังได๋สิเฮ็ดงานได้ว่าซั่นว่านำหมอ ไปฉีดเที่ยวไปฉีดยามันก็บ่ดีบ่ไข้ขึ้นฉีดยามาแรงปวดแต่ซั่นคือมึนหลายกว่าเก่าแท้ว่าซั่นโอ้ยเขาเอายายังไม่กินบ่ล่ะว่าซั่นว่า ก็เลยว่าเอากินลองไปเบิ่งดูว่ามันดีบ่เพิ่นว่าซั่นก็ได้กินไปเรื่อยๆก็ดีขึ้นมาไข้ขึ้นมาก็ความมึนความออกร้อนน่ะทุเลาลง ไข้ เฮ็ดงานกับลุกยามมื้อเช้าลุกตะกี้น่ะมันสิได้ก้ม โกโก้ลุกหั้นนะ
ผมเท่ไหมครับดูนะครับผมเท่ไหมครับ
บัดนี้ก็ไข้กินยาไข้เบาตัว ขับถ่ายก็ดี
ผมโก้ไหมครับ
กินยานี่ถ่ายดีดีตื่นขึ้นมาถึงเวลามันสิถ่ายของมันเองเลยนะ
ผมโก้ไหมครับ น้องออโต้โก้ไหมครับจริงจริงจริง
ยาน่ะถึงเวลามันขับถ่ายโอ้รู้สึกว่าเบาท้อง
จริงจริง
โอ้ยสันดูเบาโตดีไว้สันมื้อนี่ก็กิน
จริงจริง พอจะไม่มา
สองสามมื้อแรก เขาส่งสิคือของเพิ่นอยู่ดอกเว้ยสันว่า
ยิ้มหวานหน่อยลูกอายืนจริงจริง
ก็ไข้ ไข้มากก็กินมาได้เบิดแผงแล้วนี่แผงที่สองก็เริ่ม
จริง ยิ้มหวานหน่อยเลย จริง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 
เมื่อคืนนี่ล่ะแผงที่สอง
อายืนโชว์หุ่นหน่อยลูกชายโชว์หุ่นหน่อยนะ
ก็เบาตัวเฮ็ดงานก็รู้สึกว่า
อ่ะบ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 ะ
ในตนในโตเฮานี่รู้สึกว่ามันกระฉับกระเฉงหั้นนะ
อ่ะจริงจริง อ่ะยืน
ไปง่ายมาง่ายลูกกะคล่องมันนี่นะ
จะจริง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  จริงจะจริงหน่อยจะจริงหน่อยจริงจะจริงหน่อยจะจริงหน่อยจะจริงหน่อย
รู้สึกว่าสิดูสิมันก็ตะกี้ กินยาเนี่ย ลุกขึ้นมาก็อยากเฮ็ดเวียกโลดลุกขึ้นมานะ
อื
ลุกขึ้นมาตึกยามมื้อแลงกัน
มจริงหน่อยจะจริงหน่อย
เย็บผ้ากับพุ่นละ5 ทุ่ม 6 ทุ่มพุ่นละนอนบ่อยากนอนเนาะ
ตาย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 
เอามันส่งดูส่งมันแท้ว่าสิมาดูบัดเฒ่านี่บ่วะ บัดนี้ก็สิได้กินต่อไปละ แต่ว่าสิซื้อมาให้ตู้อยู่เฮือนกินนำล่ะสั่งมาให้ตู้อยู่เฮือนกินนำเพราะว่าอันนั้นก็ปวด
กินซะ กินซะ
ขาปวดแข้งบิดปวดดีแข้งตู้นั่นน่ะ
มา
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นมาตั๋วกันเด้อ
อ่า อ่า
อีหลีกินซื้อมากินลองเบิ่ง
ยังเอาโทรศัพท์นะ
ดีบ่ดีเฮาสิฮู้จักกับตนกับโตเฮาดอกว่ามันเป็นจั่งใดน่ะ
จริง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 
มีไผมาตั๋วเฮาได้ดอก
แต่แม่บ่ทันได้กินยานี่แม่เจ็บนี่มันสิเจ็บมันสิปวดออกร้อนมันสิออกร้อนปลายตีนเรา
อ่ะยาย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  ยายมา มา
มันสิปวดข้างนี้มันสิออกร้อนปลายตีน
จริงจริง จริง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 อันไหนแน่นอนจริงจริง
มันปวดแล้วบาดนี้มันสิเจ็บนี่มันช้ำออกมาแล้วมันเจ็บ
จริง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  เต้นหน่อยละจะจริงจริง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 จะจริงหน่อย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 
เจ็บขามันออกร้อนออกร้อนปลายตีนนั่งอยู่สิปวดออกร้อนออกร้อนปลายตีนวาบวาบวาบคือเราเหยียบพริกเหยียบไฟเนี่ย
จะเรียกว่า จริงจริงจริงจะจริงจริง
มัน